ครับผมช่างหนูครับวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตู้เย็น whirlpool นะครับค่อนข้างจะหลายปีพอสมควรนะครับผมอาการมันก็ก็เย็นดูดีครับตอนนี้บานหลังๆนี้มันเย็นน้อยลงน้อยลงทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คนะครับผมว่ามันเป็นเพราะมาจากสาเหตุอะไรนะครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้จะพาตรวจเช็คตู้เย็น whirlpool นะครับผมอาการเย็นน้อยนะครับผมก็ผมยกมานะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูครับดูภายในครับ whirlpool นะครับผมเขาบอกว่าเย็นได้ไม่กี่วันก็จะเหมือนเดิมนะครับผม ดูนะครับโอ้โอ้โหเห็นอะไรไหมครับสังเกตนะครับจากประสบการณ์นะครับเห็นไหมครับเห็นน้ำแข็งไหมครับผม ตามจุดนี้นะครับผม ลักษณะนี้หมดกังวลเรื่องคอมนะครับผมเพราะว่าคอมต้องทำงานแน่นอนนะครับผมลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นสันนิษฐานว่าน้ำแข็งอุดตันช่องฟิตนะครับผม เดี๋ยวตรวจเช็คครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่าคอมทำงานหรือเปล่าต้องทำงานนะครับก็เบื้องต้นต้องเสียบคอมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียบดูก่อนนะครับก็ผมยกมาแล้วครับผมได้ประมาณสักสองสามชั่วโมงเลยครับผมเสียบหมับครับ หมับเข้าไปครับ อ่าคอมทำงานครับคอมยังอุ่นอยู่เลยครับผม แต่ทำงานครับสั่นครับผม อ่าได้ยินเสียงไหมครับ อ่าเดินครับรุ่นนี้ทนครับผมหลายปีนะครับตกราวยี่สิบปีนะครับผม จะทนดีมากครับผมโอเคครับเป็นตู้เย็นรุ่นเก่านะครับผม ถอดปลั๊กอ่าเดี๋ยวดูด้านหน้าครับไฟไฟติดหรือเปล่าครับ ถ้าไฟไม่ติดก็แสดงว่าหลอดไฟขาดนะครับผมถ้าคอมเดินอย่างนี้คือไม่ถึงตัดปัญหาเรื่องไฟเข้านะครับเห็นไหมครับไฟติด และเอามือกดนี่ครับกดประตูนะครับผมหมับตรงนี้นะครับ และอังพัดลมดูนะครับผมมีมาด้านล่างหรือเปล่านะครับผม ไม่มีนะครับผมง่ายๆนะครับผมแสดงว่าน้ำแข็งนั้นอุดตันช่องฟิตแน่นอนแล้วครับผมโอเคนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมจะพาตรวจเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมสังเกตนะครับ ให้ดูทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในเลยนะครับก็ได้ไปตรวจเช็คมาแล้วดักที่ช่างมาแล้วว่า ก็เย็นได้อาทิตย์เดียวก็ยังเหมือนเดิมแช่น้ำแข็งนั้นน้ำ ออกสีแบบน้ำใสๆตู้เย็นสมบูรณ์แบบเอาน้ำแข็งเช่าไปแช่ในนี้มันจะเป็นสีขุ่นขาวนะครับผม ถึงจะสมบูรณ์แบบแน่นอนนะครับดึงมาแล้วครับมือเกาะเกี่ยวมาแล้วครับไล่ๆไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ มันจะมีปิ๊กนะครับผม แต่ทางนี้ที่หอกยากเพราะอะไรนะครับ ก็จากน้ำแข็งนี่แหละครับผม ถ้าใช้ครีมดึงหักแน่นอนแล้วครับผม เดี๋ยวลองครับใช้ครีมกระตุกดูนะครับผม ครับผมถ้าใจร้อนไม่ได้นะครับอาจจะต้องทิ้งไว้สัก ครึ่งวันหรือเปล่านะครับผมเพื่อดำเนินการต่อถ้าลองลองดูก่อนนะครับอย่าดึงแรงนะครับ อ่าพอได้นะครับ ถ้าดึงแรงของเขาจะเสียหายได้นะครับ เอาตามจุดนะครับผม ค่อยๆนะครับให้มันน้ำแข็งมันร่อนลงมา นั่นหลุดออกมาค่อยๆหลุดเทียหน่อยๆนะครับ นั่นครับผม ต้องใจเย็นจริงๆนะครับ หักขึ้นมาแล้ว เสียหายก็มันก็ไม่ดีครับใจเย็นนะครับผม หาวิธีเดี๋ยวก็ออกนะครับโอเคนะครับไม่พังนี่โอ้โหแข็งกรังเลยครับผม เขาเพิ่งถอดปลั๊กมาแต่เขาถอดตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ค่อยยังชั่วนะครับนี่ สงสัยจะต้องพึ่งพัดลม ไม่ใช่พัดลมครับไดร์เป่านะครับ จะออกไหมล่ะ ไม่ได้นะครับติดมาเลยนะครับผม เพราะว่าด้านในนะครับดูนะครับมันมันโอ้โหหนาแน่นเหลือเกินเลยครับนี่ครับน้ำแข็งตันมาเลยครับ ไม่ได้นะครับผมนี่ครับนี่กระตันนี่ช่องลมจะลงนี่ครับ เห็นไหมครับง่ายๆตรงนี้ครับที่ว่า ดูนี่ครับ เห็นไหมครับพัดลมจะตีลงนี่ครับ และลงไปเข้าช่องนี้ แต่ในช่องนี้เป็นไงครับไม่มีที่จะไปเลยครับลมจะไม่โก่งลงไปนะครับผมเห็นไหมครับตันนะครับ ครับจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับผมผมทำอะไรก็ ทำทีเดียวก็อยากให้เสร็จไปเลยนะครับเป่าตัวสองใบไม่ได้นะครับเดี๋ยวใบเหี่ยวนะครับผม ก็จะรอก็นานครับเป็นครึ่งวันจะหมดหรือเปล่านะครับผมก็เป่าแวงพานะครับเอาจนกว่าจะหมดนะครับเอางี้แล้วกันนะครับผม รุ่นนี้เขาใช้ thermo นะครับผม thermo ตัดความตัดความเย็นนะครับตัดคอมนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผม ลักษณะนี้ thermo ไม่เสียแน่นอนครับผมถ้า thermo เสียนั้นคอมจะไม่ทำงานนะครับตัดปัญหาจุดนี้ออกไปนะครับผม ต้องแบ่งแยกเป็นขั้นตอนนะครับคือ อาการเสียเหมือนกันแต่ตัวเสียไม่เหมือนกันนะครับที่หนูย้ำพูดในหลายคลิปนะครับผม ถ้าลักษณะนี้แสดงว่า thermo นี้เทอร์โมสตัทตัวนี้ไม่เสียนะครับ ถ้ามันเสียแล้วคอมมันจะไม่เดินนะครับผมรูตันนะครับรูช่องลมลงล่างไม่มีนะครับผม น้ำแข็งแน่นมากนะครับผมอย่างนี้ทิ้งไว้ทั้งวันยังไม่หมดนะครับผมให้ละลายเองถอดปลั๊กทิ้งไว้ไม่หมดแน่นอนครับถ้ารอทั้งวันก็วันนี้ไม่ได้ทำแน่นอนครับผม ลองดึงดูนะครับผมโยกดูครับ ติดนับนะครับผม แสดงว่าอุดแน่นมาสองสามวันจะได้ครับผมลักษณะนี้ ลักษณะนี้คอมจะทำงานตลอดนะครับ จะหยุดจะหยุดก็ต่อเมื่อ timer ไม่เสียครับผม timer ไม่เสียก็หยุดแล้วละช่วงละลายน้ำแข็งสักสิบห้านาทีนะครับผมมันจะอยู่แค่นั้นครับแต่มันไม่ทำการละลายน้ำแข็งให้ เดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คดูครับว่าตัวไหนที่เป็นต้นเหตุและสาเหตุเขาเรียกผู้ร้ายนะครับผม นี่ครับขนาดว่า ความร้อนก็ร้อนพอสมควรนะครับยังละลายช้าเลยครับผม อุดตันช่องลมเลยนะครับผมลมจะไม่เป่าลงล่างนะครับความเย็นก็จะไม่มีด้านบนก็จะไม่มีนะครับเป็นน้ำแข็งด้าน อ่าใกล้จะโยกตัวหน่อยแต่ด้านในจะแข็งมากนะครับ โอ้โห สังเกตดูครับมันจะมีลิ้นตรงนี้ครับกดครับครับกันครับแต่ตอนนี้ที่มันไม่ออกเพราะอะไรเพราะน้ำแข็งด้านหลังนี่ครับมันมันติดกันนะครับมันจะมีด้านในแบบนี้เขาเรียกบ่งติดเชื่อมกันเลยนะครับผมมันจะแข็งมาก มันลังเหมือนกาวเลยครับ มีน็อตนะครับผม สังเกตดีนะครับ อ่าดูให้ถี่ถ้วนก่อนพอน้ำแข็งหมดโหมชุบจะเห็นน็อตทันทีนะครับ ฝั่งนี้ครับ นี่ครับไม่ใช่ดึงไม่ออก ติดน้ำแข็งก็มีส่วนนะครับ ดึงลงมานะครับ ไล่เป็นล็อกๆนะครับผมอ่านครับผมเห็นไหมครับ ดูแล้วนะครับไม่มีไม่มีน็อตเลยนะครับผม ต้องวิเคราะห์นะครับผมไม่ดึงส่งเดชพังนะครับ โอเคนะครับนี่โอ้โห นี่เขาเรียกคุณพระนะครับผมนี่แสดงว่าเย็นไม่เย็นมาหลายวันแล้วนะครับโอ้โหอะไรมันมหาเขาเรียกว่ามหาศาลนะครับผม เดี๋ยวเราถอดที่ออกเลยครับผมเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะนะครับ แน่ครับมันจะเป็นเดือยอยู่ครับถอดออกมาครับเดือยด้านข้างนะครับผมนะครับเห็นไหมครับบางท่านถอดได้เป็นครับถอดไม่ออกนี่ครับผมปัญหามีตรงนี้กดเดียวไปครับแล้วดึงมาครับนี่ครับ มันจะเป็นริมล็อก ข้างในเป็นเดือยนะครับผม เอาแล้วเป่าต่อครับ มันจะเย็นได้ไงครับแบบนี้ดีนะครับที่มันไม่ติดใบพัดลมนะครับผมบางท่านนี่ครับมันจะติดด้านนี้เลยครับผม ก็เนี่ยติดใบพัดลมจะหมุนไม่ได้หมุนอืดไม่ได้สาเหตุทำพัดลมเสียได้นะครับแต่พัดลมแบบนี้มันจะเสียยากมันจะดังอืดอย่างนี้จะไม่หมุนนะครับเราเรียกน้ำแข็งมาเกาะเกิดขังนะครับ น้ำที่ไหลลงไปนี่มันจะไปอยู่ด้านหลังครับผมหลังที่ว่าหลังคอมนะครับ เดี๋ยวเราสมิทธิพาดูด้านหลังนะครับมีกระบะรองหรือเปล่าครับผมเขาได้มาหรือเปล่าครับ เพราะว่าน้ำจะหยดลงคอมครับผม โอ้ยไม่มีนะครับอ๋อแล้วไหลลงถาดครับผมอ่าเดี๋ยวถ้าละลายน้ำแข็งไปแล้วน้ำน้ำจะเยอะเราต้องถาดดึงถาดออกนะครับโอเคไปดูหน้าหน้าครับ ก็จะเป็นห่วงเรื่อง น้ำจะลงไปในคอมนะครับ ดูนะครับเอาปลั๊กออกนะครับ นี่ครับมันจะดึงออกมาได้นะครับอ่าดึงออกมานะครับนี่ครับดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาไปเททิ้งนะครับหลังเสร็จงานซะก่อนนะครับผมอ่า อ่าดันเข้าไปนะครับ เราจะเน้นส่วนที่เราตรวจเช็คนะครับผมเราจะเป่าตรง dryer นี่ก่อนนะครับผม เราจะหาใบเป็นท่อน ถอดมาตรวจเช็คก่อนนะครับเราต้องตรวจเช็คดูว่าที่ช่างตรวจซ่อมตรวจเช็คไปแล้วนั้นเขาเปลี่ยนมาหรือยังครับผมเดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันจะเป็นข้อต่ออยู่ครับผม เห็นนะครับเห็นใบเมนทอนเลยนะครับผม อ่าเห็นใบเมนทอนอะไรเราหยุดตรงนี้ก่อนนะครับผมเอาก้อนนี้ออกนะครับ นั่นแหละครับผม ทีนี้ไล่ตัวต่อไปไล่ตัวไหนครับเราไปหา นี่ครับมันมีนี่เลยครับ thermofuse นะครับนี่เขาเรียก thermo นะครับผม ตรวจเช็คของยานก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู thermofuse ก่อนนะครับ thermofuse นั้นสีแดงกับสีดำนะครับถอดออกมานะครับผม บีบนะครับบีบก็ออกมาเลยนะครับ ยกนี่ออกมาครับผม นี่ครับ thermofuse นี่เป็นหลอดนะครับผมปล่อยครับเดี๋ยวอาจารย์มิเตอร์มาวัดครับ เห็นสายไหมครับสีแดงกับสีดำนะครับผมตามขั้นตอนนะครับผม อ่าครับผมก็หาทีละอย่างเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมเอาไว้นะครับผม มิเตอร์ครับตั้งสเกลไว้ที่คูณสิบก็ได้นะครับผม อ่าคูณร้อย K คูณหนึ่งก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรามาเซตเข็มดูก่อนนะครับเซตเข็มไม่ขึ้นก่อนนะครับผม แมปอ่าเซตเข็มไม่ขึ้นอย่างเดียวครับผม อ่าขันให้อยู่เลขศูนย์นะครับโอเคนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าทุกครั้งตอนนี้อยู่ศูนย์นะครับผมโอเคนะครับอ่าทีนี้เรามาจิ้มนี่ครับ เดี๋ยวปิดดีก่อนครับเสียงดังครับ เห็นไหมครับเส้นลวดนี้เป็น thermofuse นะครับผม ของตู้เย็นนะครับ เราจิ้มไปที่แดงก็ดำนะครับมับเลยครับผมและดูนู่นครับดูมิเตอร์ครับอ่าขึ้นไหมครับขึ้นครับผมเห็นไหมครับ ขึ้นครับผมแสดงว่า thermofuse ไม่ขาดนะครับ ดูใหม่นะครับจิ้มนะครับ มับนะครับ หน้าครับผมขึ้นครับผมโอเคนะครับต่อไปไล่ขั้นตอนต่อไปก็ เจ้านี้ครับเจ้าฮีเตอร์ครับคือขดลวดนะครับบางท่านไม่รู้ฮีเตอร์เป็นยังไงครับอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งโดนถมด้วยน้ำแข็งนะครับผมหายใจไม่ออกแล้วมั้งครับผมโอ้โหแน่นอนครับเดี๋ยวหาสายมาก่อนนะครับภาษาช่างเขาเรียก defrost นะครับผม defrost no frost อะไรก็ว่ากันไปนะครับ no frost หมายถึงว่าละลายน้ำแข็งนะครับอ่าเห็นตัวแล้วครับผมตอนนี้มีบางรุ่นมันจะมีตัวเดียวบางรุ่นจะมีสองตัวนะครับ ลืมไปอีกครั้งนะครับยังเย็นอยู่เลยครับเดี๋ยวถ้าหนูจะวัดใบเมนทอนตัวนี้ให้ดูนะครับผม สีขาวกับสีน้ำตาลนะครับผม แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าความเย็นมันหายออกไปแล้วนะครับ ตั้งสเกลตัวเดิมครับคูณร้อยเหมือนเดิมครับอ่าคูณหนึ่งครับผมสีขาวกับสีเทานะครับผมขาวกับเทาขาวน้ำตาลนะครับผม ลองจิ้มไปครับ แล้วดูที่มิเตอร์นะครับ หมับ อ่าขึ้นแล้วครับผมเห็นไหมครับ สีน้ำตาลกับสีขาวนะครับผมแสดงว่าใบเมนทอนตัวนี้ไม่เสียนะครับผมเพราะว่าความเย็นมันยังพออยู่ครับต่ำกว่าลบศูนย์มันก็จะไม่ต่อนะครับแต่ตอนนี้มันแสดงว่ายังอยู่ที่ลบศูนย์องศาอยู่นะครับโอเคนะครับถอดครับตัวนี้ไม่เสียครับสองตัวครับตามดับนะครับผม thermofuse ไม่ขาด bimetal ยังต่ออยู่นะครับ ต่อไปเราจะพาตรวจขั้นตอนต่อไปครับคือเจ้าฮีเตอร์ตัวล่างนะครับขดลวดนะครับผมสังเกตดูครับมันมีสายนะครับเห็นไหมครับตามนี้ครับต้องสังเกตดูนะครับขึ้นมานี่ครับผมเห็นไหมครับสีขาวนี้เป็นซ็อกเก็ตตัวนี้ครับเห็นไหมครับมันจะบังอยู่ด้านนี้ อ่ามันจะทับเส้น point อยู่ตรงนี้ครับผม คือเส้นฮีเตอร์คือขดลวดละลายน้ำแข็งนะครับเห็นอยู่แล้วหนึ่งเส้นครับมันจะมีสองข้างหัวท้ายนะครับผมมาดูแถบนี้ครับหาต้นขั้วนี้ก่อนครับผม ต้องเอาน้ำแข็งออกหมดนะครับก่อนที่เราจะเสียบทำงานเหมือนเดิมนะครับหาตัวเสียผู้ร้ายก่อนให้ได้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปเราจะดูสายจะ bimetal ตัวนี้ก่อนครับจะวัดตัวนี้ว่ามันเสียหรือเปล่าครับก็ดูสองตัวครับ bimetal อีกตัวนึงครับขดลวดครับผมฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับ ดูก่อนครับเดี๋ยวความเย็นมันจะหมดซะก่อนครับเราจะดูต้นขั้วของมันก่อนครับว่า ไอ้เจ้า ไอ้ bimetal ตัวนี้สีอะไรกับสีอะไรครับ นี่ครับสองเส้นครับ โอเคครับขาวกับน้ำตาลนะครับผม กดออกมาครับ นี่ครับผม ดูตรงนี้นะครับ จับคู่นี้ถูกนะครับลวดนี้คือของ bimetal นะครับขาวน้ำตาล ขาวน้ำตาลคู่บนนะครับแต่เส้นนี้ เจ้าขดลวดฮีเตอร์นะครับ เจอแล้วครับผมเรานัดวัดขาวน้ำตาลนี่ก่อนนะครับขาวน้ำตาลนี่เป็นของ bimetal อีกตัวของตัวนี้นะครับผม ด้านหน้ารูมันเล็กแล้วก็ด้านหลังก็ได้ครับผม เทียบคู่ไปนะครับ มับ อ่าโอเคครับเจอผู้ร้ายแน่นอนครับผม เพราะว่าความเย็นระดับนี้น่าจะยังต่ออยู่นะครับแต่ตัวนี้มันไม่ต่อนะครับ ให้ตรงกันนะครับผม เทียบแล้วครับมับอ่าไม่ต่อนะครับ สรุปแล้วจะใบเป็นท่อนตัวนี้ครับ ดูอีกทีนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผมกิโลเข็มครับเซตเข็มนะครับแมปอ่าขึ้นครับแต่วัดเมื่อกี้นี้ ยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่า อ่าครับผมตัวนี้น่าจะเสียแน่นอนครับครับผมทีนี้เรามาวัดขดลวดนะครับผม ดึงเส้นนี้ออกมานะครับมันเป็นช็อกเก็ตนะครับดูดีนะครับถ้าดึงมาเดี๋ยวขาดในได้นะครับผมนี่ครับ โอเคนะครับปักตัวนี้ตั้งสเกลตัวเดียวกันนะครับผมไม่ต้องข้างค่าโอห์มคูณหนึ่งนะครับแล้วเอาให้เอาให้ มิเตอร์ขึ้นครับอยู่ที่ หนึ่งเค นะครับ อ่าครับผมจิ้มนี้ไว้ให้เข้าโดนกันแล้วตอนนี้มาใส่เส้นขาวตัวนี้ครับเส้นขาวของขดลวดฮีเตอร์เส้นล่างครับผม โอเคนะครับ ถ้ามันขาดมันจะไม่ขึ้นนะครับผมจิ้มไหมครับหมับเห็นไหมครับขดลวดฮีเตอร์ ไม่เสียครับผมเห็นไหมครับขึ้นนะครับโอเคนะครับตัวที่ต้องสงสัยคือตัวนี้ครับ bimetal ตัวนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับผม แต่ถ้าไม่มั่นใจให้นำไปแช่ตู้เย็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมความเย็นต้องมากทีเดียวนะครับโอเคนะครับ ต้องกรรไกรนะครับเราตัดเข็มขัดรัดที่ออกก่อนนะครับ ไอ้เจ้าคือเว้นไทม์นี่แหละครับมา ค่อยๆนะครับผม อย่าใจร้อนนะครับออกมาแล้วนะครับผม สังเกตดูง่ายๆครับมันเหี่ยว ถ้ามันสมบูรณ์นั้น มันจะตึงครับเดี๋ยวช่างหนูจะเจียเทียบไปดูนะครับนี่ครับ ถ้ามันสมบูรณ์แล้วพลาสติกจะตึง ครับผมตรงนี้ครับมันจะเหี่ยว เห็นไหมครับ ตัดครับ ตัดมาไปตรงนี้แล้วครับผม อ้าวเอาตัดออกเลยครับ เดี๋ยวเราจะต่อยาวหน่อยแล้วก็ให้พ้นจาก หลีกเลี่ยงจากการโดนแผงนะครับ โอเคนะครับผมสรุปแล้วฮีเตอร์ไม่ขาด ใบมันท่อนตัวนี้วัดไม่ขึ้น อาการมันคือนั่นคือมันเหี่ยวอย่างนี้ก็จบเลยครับ แต่ติดออกอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับเหี่ยวอย่างนี้ไม่ต้องครับ เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนนะครับผม ยาวปล่อยมันนะครับแต่ตัวนี้ของช่างหนูใช้ได้ครับของใหม่ครับผมมันจะมีรุ่นมีช็อกเก็ตก็ไม่มีช็อกเก็ตนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต้องทำการต่อแบบนี้ครับ ใช้นี่นะครับจะท่อหดนะครับผม ตัดยาวสักหน่อยครับนั่นครับผม ทำการต่อไปก่อนนะครับผมไม่มีบวกลบนะครับใส่นี่ก่อนนะครับ ใส่ไปเลยครับฝับนี่ครับผม แล้วก็ขึ้นมานี่ครับเส้นไหนก็ได้ครับไม่มีบวกลบต่อเข้าไปนะครับผม ถ้าจะใช้พลาสติกแบบที่หนูว่าก็ใช้แบบยี่ห้อดีหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเทปหกก็ใช้เทปหกนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เสียบไปร่องเดิมนะครับ ตามหูมันเลยครับเห็นไหมครับมันมีเดือยข้างอยู่นะครับผมใส่ไปเลยครับหมับเนี่ยครับผม อันนี้ก็อยู่ด้านท่าเดิมครับ เราก็ใส่ไปร่องเดิมเนี่ยครับให้มันอยู่แนบสนิทกับช่องฟิตนะครับผม นะครับ ยัดลงไปอย่างนี้ให้แนบสนิทอย่างเดียวนะครับ ก็ให้ตัวเขาสนิทออกมาแนบสนิทกับ แผงช่องคอยเย็นเนี่ยครับผม ใจเย็นนะครับ อ่าโอเคครับให้หน้าเขาสัมผัสกับ แผงคอยด้วยครับผม โอเคนะครับ อันนี้เราไปหลบด้านบนให้สูงๆหน่อยนะครับเขาจะได้อยู่ เขาเรียกว่าเป็นที่ของมันนะครับผมจะได้ไม่ลงมาโดนน้ำแข็งนะครับเพราะว่าเป็นข้อต่อนะครับผม อ่าครับผมอันนี้ครับ ตอนนี้ก็มานี่ครับเสียบตามเข้าที่เราถอดมานะครับ มับเข้าไปครับ ทำช่องแคบจะลำบากสักหน่อยนะครับเขาเรียกว่ามายังไงไปอย่างนั้นนะครับ กลับครับผม ออกให้หมดครับ ก่อนจะเดินเครื่องออกให้หมดครับผม แข็งน่าดูเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นการพอกที่หนาแน่นนะครับ ออกให้หมดครับ อยู่ด้านล่างนะครับเจ้าฮีเตอร์นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะให้ดูครับผมฮีเตอร์บางท่านไม่เคยเห็นนะครับผมจะลำบากหน่อยนะครับ ด้านล่างเลยครับ แล้วนะครับเดี๋ยวจะเป่าให้แห้งนะครับผม ดูช่างหนูแล้วจะเข้าใจนะครับผมคิดว่าต้องเข้าใจกันทุกคนนะครับช่างหนูจะย้ำให้ดูแบบง่ายๆนะครับผม เอาง่ายๆแล้วตัวนี้ต้องเอาออกให้หมดนะครับตัวนี้ไม่ออกไม่ได้นะครับ น้ำแข็งนะครับต้องออกให้หมดครับถ้าเราเสียบไปใหม่มันก็จะเป็นการพอกที่ลักษณะเดิมนะครับ ออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นหลอดนะครับโอเคนะครับ หลอดขดลวดนะครับผมเขาเรียกขดลวดละลายน้ำแข็งภาษาช่างเขาเรียกฮีเตอร์นะครับผม มันเป็นแท่งหลอดแก้วนะครับผมเวลา มันละลายน้ำแข็งนะมันจะร้อน ร้อนและช่วยละลายน้ำแข็งในแผ่นที่เกาะนี้ให้หมดนะครับผมและสร้างน้ำแข็งขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าครับผมผมเดี๋ยวก็ค่อยๆเอาออกนะครับ แข็งกะกลางเลยครับ นี่ครับลากคอมันออกมาครับระวังนะครับช่วงนี้คมนะครับผม นั่นครับผม ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าลวดไอ้แผงนี้มันคมนะครับ โอเคนะครับ เอาให้หมดนะครับ อ่าครับเห็นไหมครับ มันเป็นหลอดแก้วนะครับผม มีขดลวดอยู่ด้านในนะครับเขาเรียกฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งนะครับที่จริงแล้วมันจะใสครับเห็นขดลวดนะครับผมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็มันเป็นคราบนะครับผมอ่าโอเคครับยังเห็นขดลวดนะครับเห็นไหมครับผม อ่าโอเคนะเห็นขดลวดอยู่ครับยังขดลวดสียังใช้ได้อยู่ครับ อ่าครับผมก็ตอนต่อไปเราก็มาประกอบกันก่อนนะครับ กับสาเหตุของมันนะครับผมที่เขาซ่อมมาแล้วแต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนครับผมตอนนั้นอาจตรวจเช็คยังไม่เสียก็ได้เป็นไปได้นะครับผมกับสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ ก็เจ้าตัวนี้ครับมันไม่ต่อละลายน้ำแข็งมันเสียนะครับมันเหี่ยวอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตู้เย็นนั้น เย็นได้ไม่เกินอาทิตย์กว่าๆนะครับผมน้ำแข็งก็จะพอก แบบที่ทางหนูเป่าให้ดูนะครับผมง่ายๆนะครับแต่เรื่อง timer ด้านหลังนั้นน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการเสียนะครับ เพราะว่านาฬิกาเขาน่าจะหมุนตลอดนะครับผมแต่เราเช็คดูส่วนนี้ถ้าส่วนนี้เสียแล้ว timer ไม่เสียนะครับผมแต่ดูแล้วตัวนี้เสียก็คือเปลี่ยน bimetal ตัวนี้ก็หมดปัญหานะครับเดี๋ยวเราสักพักเราจะประกอบแล้วก็เสียบแล้วช่างหนูจะแช่ความเย็นให้ดูพวกนี้จะดูให้ดูน้ำแข็งที่เราแช่นั้นเป็นยังไงนะครับผมก็ง่ายๆครับกับความรู้ครับ มีติดตัวใช้ได้ตลอดนะครับผมไม่เหมือนเงินทองนะครับเงินทองถ้ามีเท่าไหร่ใช้ไม่เป็นก็หมดนะครับผมเปล่าประโยชน์นะครับแต่ความรู้นั้นติดตัวเราไปตลอดนะครับผมฝากติดตาม ช่างหนูเป็นกำลังใจให้ช่างหนูทุกคลิปนะครับผมแค่นี้นะครับครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ ก็ประกอบไปที่เดิมนะครับผม เวลาซ่อมไม่นานนะครับหาผู้ร้ายไม่นานครับเป่าน้ำแข็งนั้นนานมากนะครับผมโอเคนะครับใส่เก็บสายให้ดีนะครับ นั่น นั่นเรียบร้อยเดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วก็ อธิบายผมก็ได้ ตามคลิปตามคลิปนะครับโอเคโอเค อันนี้ก็ไว้กึ่งกลางนะครับ นี่ครับตำแหน่งขีด น็อตยังไม่ได้ประกอบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดน้ำแข็งให้ดูนะครับผม เสียบไปเลยครับ มาเสียงคอมเดินนะครับผม ฟังเสียงพัดลมนะครับกดนี้ก่อนครับผม นี่พัดลม มันมีสวิตช์ประตูพอดีครับผมลืมไปครับ อ่าครับผม แล้วมาดูด้านล่างครับเราต้องปิดประตูด้านบนนะครับเพราะว่ามีสวิตช์ตัด นี่ครับแล้วกดสวิตช์ตัวนี้ครับ ดูนะครับอ่างครับลมครับนี่ครับลมจะลงล่างนะครับเห็นไหมครับนี่ลม ลมจะโชยมาเย็นนะครับผมนี่ครับ เบื้องต้นนั้นที่เราเสียบดูไม่มีลมโชยเอาโอเคครับลมโชยอย่างนี้เย็นแน่นอนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ดูกันนะครับผมแช่น้ำแข็งไว้ดูครับ ครับผมครับครบรอบหนึ่งวันแล้วครับผมที่บอกผมแช่น้ำไว้เป็นน้ำแข็งขาวเรามาดูกันนะครับผม ดูกันนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ควันบึ่งเลยครับผม นี่ครับตู้เย็นที่สมบูรณ์แบบ แช่น้ำแข็งแล้วต้องเป็นสีขาวซีดอย่างนี้ครับผมเห็นไหมครับขาวซีดเลยครับผมถ้าขาวใสเห็นน้ำข้างในใสน้อง ไม่ได้ครับอันนี้คือสมบูรณ์แบบนะครับผมทีนี้เราทั้งหนูจะมาดูตัวนี้ครับที่ตัวที่ว่าเสียเมื่อวานนี้นะครับที่ตัวเช็คก็แช่ไว้อย่างนี้แล้วมันต้องวัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูครับตั้งสเกลไว้ที่เก่านะครับผมกระกุนหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ เซตเข็มก่อนนะครับมับอ่าครับผมครับเซตเข็มก็ต้องให้อยู่ตำแหน่งศูนย์นะครับผมโอเคนะครับทีนี้มาวัดครับวัดไอ้เจ้าไบเมทัลตัวนี้นะครับ จับมับครับ แล้วจิ้มสองข้างอย่างนี้ครับ แมปมันต้องขึ้นนะครับถ้ามันเย็นอยู่ ครับผมนี่แช่ไว้ทั้งวันทั้งคืนมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันก็ยังไม่ขึ้นแสดงว่ามันเสียนะครับผมที่เราเปลี่ยนเมื่อวานนี้ครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับมันไม่ขึ้น ยังไงก็ไม่ขึ้นครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ถ้าหนูจะดูเปิดด้านในดูครับว่าน้ำแข็งมันเป็นยังไงนะครับผมก็ดึงมาก่อนเลยนะครับผมถ้าไม่ออกก็ต้องเอาครีมนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเข้าล็อกมันพอดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าหนูจะเปิดดูครับว่าน้ำแข็งมันอยู่ตำแหน่งอะไรดึงเอานี่ออกก่อนนะครับผม อ่าครับผมดึงออกมานะครับ อ่าไล่มานะครับ มันเข้าล็อกแล้วไม่ติดน้ำแข็งอะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้จังหวะที่เราเสียบปลั๊กอยู่นะครับเดี๋ยวฉันจะเปิดน้ำแข็งด้านในดูนะครับว่ามันน้ำแข็งจะเป็นไงครับแบบถ้าถ้ามันปกติอยู่นะครับอ่าครับผม คือต้องให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ น้ำแข็งจะเป็นสีใสอย่างนี้แบบเป็นเหมือนเกล็ดหิมะทางนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับผม เดี๋ยวถ้าครบรอบไปแล้ว เขาจะละลายครับเดี๋ยวหนูจะหัน timer ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับช่วงละลายน้ำแข็งดูจุดนี้ครับจุด timer เนี่ยครับผมเพราะว่าผมขีดตำแหน่งไว้ทั้งสองอย่างสองเส้นตรงกันนะครับมันได้เดินมาเกือบครบรอบแล้วครับ เห็นไหมครับถ้ามันเคลื่อนไปอย่างนี้ถ้ามันขีดตรงแล้วถ้ามันเคลื่อนมาขนาดนี้แสดงว่า timer ตัวนี้ทำงานปกตินะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้ช่างหนูจะทำให้มันตัดเลยก็ได้ลองดูครับทีนี้คอมทำงานอยู่ครับผมอ่าคอมเดินสั่นอยู่นะครับอย่างร้อนๆอุ่นๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูทำให้มันตัดครับแล้วให้ดูว่าระบบละลายน้ำแข็งมันเป็นยังไงนะครับหมุนครับหมุนไม่ตามเข็มนาฬิกานะครับ ค่อยๆนะครับ อ่าเสียงแป๊กและคอมก็หยุดเห็นไหมครับตอนนี้ไปดูด้านบนครับช่องฟิตนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับประมาณไม่ถึงนาทีนะครับผม ก็แนะนำหลังมือก็ได้ครับแตะไปหน่อยครับตามแผงนี้บนแผงที่ด้านบนนี่นะครับผม โอเคนะครับ เริ่มร้อนมาแล้วครับผมร้อนเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็น้ำแข็งจะละลายออกไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วต้องปิดเห็นไหมครับควันคุ้งออกมาเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะว่าร้อนมาเจอเย็นนะครับผม รวดเลยกันเดี๋ยวก็สักประมาณสักสี่ห้านาทีก็ออกจะออกสีนวลๆหน่อยๆนะครับผมก็เหมือนก็ไม่เชิงแดงเท่าไหร่ครับแล้วน้ำแข็งในช่องฟิตนี่มันก็จะลายร่วงไปเกือบหมดนะครับผมแล้วก็ timer ถึงเวลาเลิกต่อแล้ว คอมก็จะเดินปกติน้ำแข็งก็จะสร้างมาใหม่แบบนี้ครับสิบสองชั่วโมงนะครับผมแตะดูนะครับ โอเคนะครับร้อนแล้วครับเริ่มร้อนแล้วครับผมเห็นไหมไอไอจะออกมาแล้วครับ ถ้าเราปิดอยู่ไวชุบมันก็จะล้างน้ำแข็งได้ไวนะครับผมแล้วก็ bimetal ตัวตัวนี้ตัวนี้มันต่อไฟอยู่หรอครับ bimetal มันก็จะต่ออยู่ครับ ต่อให้ขดลวดละลายนะครับผมถ้าใบถ้า bimetal ตัวนี้มันเสียสองตัวเลยครับ มันก็จะไม่ต่อให้ลวดนี้แดงร้อนลงมาตามรอบมันน้ำแข็งก็จะพอกตามที่ช่างหนูทำให้ดูเมื่อวานนะครับผมว่าสาเหตุที่มันพอกแข็งหนาเพราะอะไรครับหมายถึงว่าตัวนี้ที่เราเปลี่ยนวานนี้คือตัวที่เสียตัวนั้นสมบูรณ์แบบนะครับทำให้ ขดลวดตัวนี้ฮีเตอร์ตัวนี้ละลายน้ำแข็งนะครับผมมันจะทำงานนี้ประมาณสักสามสิบกว่านาทีนะครับผมเพราะแล้วแล้วน้ำแข็งเกลี้ยงเลยให้เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะเริ่ม พอไอร้อนอุณหภูมิเลยมันจะขึ้นมาแล้วครับผมร้อนวูบวูบออกมาครับก็จะหายแล้วก็จะ bimetal ตัวนี้ ก็จะไม่ต่อกันแล้วครับผม จะไม่ต่อให้ไฟตัวนี้ให้ขดลวดตัวนี้ทำความร้อนต่อแค่นั้นเองครับก็ทำงานปกตินะครับเข้าใจนะครับเข้าใจตามนั้นนะครับผม ก็ใส่ประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าช่างที่ไม่ทำงานต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เพราะว่าป้องกันไฟดูดได้นะครับผม ต้องขาวใสต้องใสขุ่นอย่างนี้ครับขาวใสไม่ได้โอเคครับเจ้าตัวนี้ที่เราเปลี่ยนตัวนี้จบนะครับผม หมายถึงว่าถูกตัวครับผมสาเหตุที่ว่ามันไม่ละลายน้ำแข็งเพราะตัวนี้มันไม่ต่อละลายน้ำแข็งให้นะครับ ก็โอเคนะครับแค่นี้นะครับ ดูช่างหนูแล้วคุ้มครับผม ก็เอาไว้ให้เหมือนเดิม แล้วสักพักหนึ่ง สักครึ่งชั่วโมง คอมก็จะทำงานต่อเหมือนเดิมครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเขาเรียกว่าระบบครบวงจรปกตินะครับผม โอเคนะครับสมบูรณ์แบบนะครับผมด้านล่าง มีละอองเย็นลงมาวูบวูบวูบเลยครับเย็นนะครับโอเคยังมีควันนิดหน่อยเลยครับผม แต่ครับเห็นไหมครับ การปรับนั้นอยู่กึ่งกลางนะครับผมนี่อยู่กึ่งกลางเลยครับผมเอาง่ายๆครับเป็น balance กันเลย โอเคครับ มับ